สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะนิเคอิ VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 2 มกราคม 2566 นะคะพี่น้อง เขียนวันที่ผิดนะคะ ลงพศนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ไปดูวันที่ 2 เลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ไปทำอยู่ทุ่งนานะคะ รีบมาทำผมให้ลูกค้า ไม่ได้เอาใบมานะคะ พี่น้องคะลืมอีกแล้วนะคะ แอดมินก็หลงหลงลืมลืมนะคะ พี่น้องคะฟ้าวเนาะค่ะเนาะ มาดูวันที่2นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ7นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ สักครู่นะคะ8นะคะ82 84 80 85 83 89นะคะ7ค่ะพี่น้อง78 70 77 75 79 74นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ ได้ขออนุญาตจับ72เพิ่มนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่4และ3ค่ะ วันนี้ปกติน่าจะหยุดหรือเปล่านะคะพี่น้อง ปฏิทินหยุดกับอะไร ปฏิทินหยุดแต่ว่าหวยไม่หยุดนะคะ เมื่อวานนี้อย่างฮานอยใจก็ไม่ได้ทำ แต่ว่า ก็มานะคะ ไม่หยุดนะคะพี่น้องคะ4และ3นะคะ4นะคะ48 47 45 40 42 43 3นะคะ 38 37 35 30 32 39นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8 7 4 3ค่ะ 8 4 8 3 7ก็ 78 74นะคะพี่น้องคะ 73ไม่จับอีกแล้วนะคะ โอ้ยเอาแล้วนะคะพี่น้องคะ คือคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง ถ้าคู่ไหน FC ทุกท่านไม่ชอบก็ตัดออกได้เลยนะคะ 4นะคะ 48 47 43 3ก็ 38 37นะคะ วันไหนตัวเลขเยอะใจก็จับแล้วมันลืมนะคะพี่น้อง ลืมเลขตัวเด่นนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ชอบกันนะคะ ดูกัน ดูหลายๆตัวก็ได้นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ